สาวไฮโซต้องแต่งงานกับชาวนาเพื่อรักษามรดกของตระกูล จากเงื่อนไข ในพินัยกรรมการใช้ชีวิตท่ามกลางท้องทุ่ง และสามีที่เธอไม่เต็มใจรับ เมสาวไฮโซแห่งตระกูลหานชัย ซึ่งเติบโตในกรุงเทพท่ามกลางความหรูหรา และความสะดวกสบายจากเงินทองของครอบครัวเธอเป็นที่รู้จักในสังคมสูงส่ง และทุกคนต่างก้อยกระย่องเธอในฐานะผู้หญิงที่มีทั้งความงาม และความสำเร็จในทุกด้านชีวิตอย่างไรก็ตามทุกสิ่งที่เมย์เคยคาดหวังให้ชีวิตเธอเป็นไปตามที่ว่าฝันกลั้นเปลี่ยนไปเมื่อเธอได้รับคำสั่งจากครอบครัวให้ แต่งงานกับชายคนหนึ่งที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อนสมศักดิ์ชาวนาในหมู่บ้านเล็กๆที่ห่างไกลจากความหรูหราของเมืองใหญ่ มันไม่มีทางเลือกอื่นหรอกเมย์เสียงของพ่อเธอดังก้องในหูเมื่อเธอได้ยินเหตุผลที่ต้องแต่งงานกับชายคนนี้ พินัยกรรมของปู่ที่ล่วงลับไปแล้ว ระบุไว้ว่า หากลูกหลานหานชัยต้องการรักษามรดก และทรัพย์สมบัติมูลค่าหลายล้าน จากการทำธุรกิจเก่าแก่ของครอบครัวจะต้องมีการแต่งงานกับชาวนาในตระกูลหนึ่ง ตระกูลสมศักดิ์เป็นเงื่อนไขที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ไม่ไม่เข้าใจเลยว่าเหตุใด ต้องเป็นแบบนี้เธอมีชื่อเสียงมีทุกสิ่ง ที่เธอเคยต้าองค์การทรัพย์สินเงินทองสบายๆและการเดินทางท่องเที่ยวรอบโลกแทบทุกปีในขณะที่สมศักดิ์เป็นเพียงชายชาวนาที่มีชีวิตที่เรียบง่ายทำการเกษตรทุกวันเพื่อดำรงชีพเมย์เคยได้ยินชื่อของเขาผ่านๆแต่ไม่เคยคิดว่าเขาจะ มีบทบาทในชีวิตของเธอสมศักดิ์เป็นคนที่ดูไม่เหมาะสมกับความเป็นไฮโซของเธอเลย เขามีรูปร่างที่แข็งแรงจากการทำงานในทุ่งนาเสื้อผ้าของเขาไม่เคยเป็นแบบที่เธอเคยใส่ และท่าทางของเขาก็ไม่ได้ดูน่าสนใจในแบบที่สังคมของเธอยกย่องเมย์ถึงกับเคืองใจเมื่อได้ยินว่าเธอต้องแต่งงานกับเขาแต่งงานกับเขาเธอเมย์ถ้าเราไม่ทำตามเงื่อนไข ในพินัยกรรมเราจะสูญเสียทุกอย่างไป เสียงของแม่เธอดังก้องไปทั่วห้อง เธอไม่อยากรับรู้ความจริงนี้แต่ก็รู้ว่าความมั่งคั่งและอำนาจของครอบครัวเธอกำลังจะหายไปหากไม่ทำตามคำสั่ง สุดท้ายเมย์ต้องตกลงเธอเดินทางไปยังหมู่บ้านที่สมศักดิ์อาศัยอยู่ตลอดทางเธอคิดแต่เรื่องที่เธอต้องสูญเสียสิ่งสำคัญในชีวิตทั้งเงินทองและความเป็นตัวของตัวเอง เมื่อมาถึงบ้านของสมศักดิ์เมย์รู้สึกถึงความแตกต่างระหว่างบ้านหลังใหญ่ที่เธอเคยอยู่กับบ้าน หลังเล็กๆที่ดูท่าทางจะธรรมดาและเรียบง่ายแต่มันกลับมีเสน่ห์บางอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจและกระวนกระวาย สมศักดิ์ยืนอยู่ที่หน้าประตูบ้านของเขาเขามองมายังเมย์ด้วยสายตาที่เงียบสงบราวกับเขาไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายจากการแต่งงานนี้ยินดีต้อนรับครับเขากล่าวสั้นๆแต่เมย์รู้สึกถึงความอบอุ่นที่แฝงอยู่ในคำพูดนั้น เมย์ไม่รู้เลยว่าเธอจะต้องปรับตัวอย่างไรในชีวิตที่แตกต่างจากชีวิตในกรุงเทพที่เคยมีทุกอย่างดูไม่เหมือนที่เธอเคยรู้จักแต่เธอก็รู้ว่า หากเธอไม่ทำตามความต้องการของครอบครัวเธอจะสูญเสียทุกสิ่งที่เธอเคยมี ท่ามกลางท้องทุ่งกว้างใหญ่และบ้านที่เรียบง่ายเมย์เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าความสุขที่แท้จริงนั้นคืออะไรและชีวิตในเมืองใหญ่ที่เธอเคยใช้มันอย่างไร้ค่าจริงๆแล้วมันนำมาซึ่งความพึงพอใจแค่ไหน เมย์เริ่มปรับตัวเข้ากับชีวิตในหมู่บ้านอย่างเชื่องช้าในช่วงแรกๆเธอยังคงรู้สึกอึดอัดและไม่คุ้นเคยกับการใช้ชีวิตที่แตกต่างจากเดิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการต้องตื่นแต่เช้าทุกวันไปทำงานในทุ่งนาซึ่งเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยทำมาก่อนในสายตาของคนในหมู่บ้านเมดูเหมือนจะเป็นคนที่มาเยือนจากโลกที่ต่างออกไป สมศักดิ์มีชีวิตที่เรียบง่ายเขาตื่นขึ้นแต่เช้าช่วยแม่ทำงานในฟาร์มเลี้ยงสัตว์และทำนาเมไม่เคยรู้มาก่อนว่าชีวิตแบบนี้เต็มไปด้วยการทำงานหนักและความท้าทายอย่างไรทุ่งนากว้างใหญ่และไร่ข้าวโพดที่เธอต้องเดินผ่านไปทุกวันดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับเธอทุกย่างก้าวเหมือนกับการเดินทางไปสู่โลกที่เธอไม่เคยต้องเผชิญมาก่อน วันนี้จะต้องทำอะไรบ้างคะเมย์ถามสมศักดิ์เมื่อเขามาหาเธอในตอนเช้าขณะยืนอยู่ในห้องครัวที่ดูเรียบง่ายและธรรมดาก็ไปเก็บผักกับมะเขือที่สวนกันครับแล้วก็คงจะต้องไปช่วยเก็บข้าวในทุ่งนาอีกนิดหน่อย สมศักดิ์ตอบพร้อมกับยิ้มบางๆที่มักจะทำให้เมย์รู้สึกแปลกๆบางอย่าง เมย์ยืนคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจออกมาเบาๆเธอไม่เคยคิดว่าจะต้องมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ชีวิตที่เคยสะดวกสบายในกรุงเทพตอนนี้กลายเป็นสิ่งที่อยู่ห่างไกลจากตัวเธอเหลือเกิน แต่เมื่อเธอมองไปที่สมศักดิ์เขาก็ไม่ได้แสดงให้เห็นว่า เขารู้สึกหนักใจหรือกังวลอะไรเกี่ยวกับการทำงานหนักทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาและเขาก็ทำมันด้วยความรักและความภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาทำในระหว่างการเก็บผักและทำงานในสวนเมย์ค่อยๆเริ่มรู้สึกถึงความเชื่อมโยงบางอย่างกับธรรมชาติและการใช้ชีวิตในแบบที่เรียบง่ายขณะที่เธอก้มหน้าก้มตาหั่นมะเขือและเก็บผักสมศักดิ์สอนให้เธอรู้จักความสำคัญของการทำงานด้วยมือและการใส่ใจในสิ่งที่เป็นพื้นฐานของการดำรงชีวิต มันไม่ใช่แค่การทำงานครับ มันคือการให้ชีวิตเรามีความหมายสมศักดิ์พูดขณะยืนข้างๆเมย์ในขณะที่เก็บผักทุกอย่างที่เราทำมันจะสะท้อนกลับมาในชีวิตเราเองเมย์เริ่มรู้สึกถึงคำพูดนั้นอย่างช้าๆสิ่งที่เธอเคยคิดว่าตัวเองไม่จำเป็นต้องทำกลับกลายเป็นสิ่งที่เธอเริ่มเข้าใจและเธอก็เริ่มรู้สึกว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งของหรือเงินทอง แต่เป็นการให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กๆรอบตัว เมื่อเสร็จจากการทำงานในสวนสมศักดิ์พาเมย์ไปทุ่งนาเพื่อเก็บเกี่ยวข้าวโพดแม้ว่าเมย์จะเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักแต่เธอก็เริ่มเห็นคุณค่าของการทำสิ่งเหล่านี้มากขึ้น บางทีความสุขมันก็แค่การรู้สึกพอใจในสิ่งที่เราทำและในสิ่งที่เรามีสมศักดิ์พูดขณะยืนข้างๆเมย์ที่กำลังพักเหนื่อยใต้ร่มไม้เมย์มองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามมากมายแต่ก็รู้สึกถึงความสงบ และความสุขที่แปลกใหม่ในตัวเองแม้ว่าเธอจะยังไม่สามารถปรับตัวได้เต็มที่ แต่เธอก็เริ่มเข้าใจว่าโลกที่เธอเคยรู้จักนั้นมันไม่เท่ากับโลกที่เธอกำลังเรียนรู้ใหม่ ในตอนนี้การใช้ชีวิตท่ามกลางท้องทุ่งและการอยู่กับสมศักดิ์ทำให้เมย์เริ่มเห็นสิ่งที่เธอไม่เคยคิดว่าจะมีค่าหรือสำคัญจนกระทั่งวันหนึ่งเธอเริ่มรู้สึกว่าการอยู่ที่นี่กับเขาอาจไม่เลวร้ายอย่างที่เธอเคยคิดมาก่อน เมย์เริ่มปรับตัวเข้ากับชีวิตในท้องทุ่งได้มากขึ้นแม้ว่าจะยังมีความรู้สึกแปลกแยกอยู่บ้างแต่เธอกลับพบว่ามีสิ่งใหม่ๆ ที่ทำให้เธอรู้สึกเต็มใจที่จะอยู่ที่นี่ต่อไปทุกๆวันเธอได้เรียนรู้จากสมศักดิ์จากการทำงานหนักในไร่นาไปจนถึงการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายในแบบที่เธอไม่เคยเข้าใจมาก่อน วันหนึ่งเมย์กำลังนั่งพักเหนื่อยในสวนหลังบ้านขณะที่สมศักดิ์กำลังดูแลสัตว์เลี้ยงเมื่อสมศักดิ์เดินเข้ามาหาเธอเขามองเห็นว่าเมย์ดูเหมือนจะเหนื่อยล้าจากการทำงาน วันนี้เหนื่อยหรือเปล่าครับสมศักดิ์ถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนที่ทำให้เมย์รู้สึกสบายใจ ก็นิดหน่อยค่ะ เมย์ตอบพร้อมกับยิ้มบางๆ สมศักดิ์ยิ้มกลับและนั่งลงข้างๆเธอเขามองไปที่ท้องทุ่งกว้างไกลและพูดขึ้นว่า ผมเคยคิดว่า ชีวิตมันมีหลายอย่างที่เรามักจะมองข้ามไปเรามองเห็นแต่สิ่งที่อยู่ข้างหน้าแต่บางครั้งมันก็ต้องมองลงไปที่พื้นมองที่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราเมหันไปมององค์เขาด้วยความสนใจเธอไม่เคยเห็นสมศักดิ์ในมุมนี้มาก่อนเขาไม่เพียงแต่มีความมอรู้ในการทำงานหนักแต่ยังมีทัศนคติที่สวยงามและลึกซึ้งเกี่ยวกับชีวิตคุณสมศักดิ์เมเริ่มพูดเสียงเบาทำไมคุณถึงทำทุกอย่างด้วยความมุ่งมั่นขนาดนี้ ทั้งที่มันดูยากลำบากมาก สมศักดิ์ยิ้มอย่างอ่อนโยนเขามองไปที่ทุ่งนาและตอบว่าผมคิดว่าถ้าเราทำทุกอย่างด้วยใจและรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่มีมันก็ไม่ยากเกินไปหรอกครับทุกอย่างที่เราทำมันจะมีผลต่อชีวิตเราคืนกลับมา เมย์นั่งฟังเงียบๆเธอเริ่มรู้สึกว่าความคิดของสมศักดิ์มันต่างจากโลกที่เธอเคยรู้จักการให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มักจะถูกมองข้ามในชีวิตมันทำให้เธอคิดใหม่เกี่ยวกับสิ่งที่เธอเคยเชื่อ เมื่อเวลาผ่านไปเมย์เริ่มเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเองอย่างช้าๆในตอนแรกที่เธอมาที่นี่เธอรู้สึกเหมือนต้องฝืนทุกอย่างแต่ตอนนี้เธอกลับเริ่มชินกับการตื่นเช้าเพื่อทำงานในทุ่งนารู้สึกถึงความพึงพอใจจากการที่ได้ช่วยสมศักดิ์เก็บเกี่ยวข้าวและการที่ได้ใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติในแบบที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ในวันหนึ่งหลังจากที่พวกเขาทำงานเสร็จสมศักดิ์พาเมย์ไปดูทุ่งนาใหม่ ที่กำลังจะเริ่มเก็บเกี่ยวเขาชี้ไปที่แปลงข้าวที่สุกงอมแล้วและพูดขึ้นว่านี่แหละครับ ผลจากการทำงานหนักทั้งหมด เมย์มองไปที่ข้าวที่สุกงอมเต็มที่แล้วรู้สึกถึงความภูมิใจที่ซ่อนอยู่ในคำพูดของสมศักดิ์แม้ว่ามันจะเป็นการทำงานหนักแต่ผลที่ได้กลับมีค่ามากกว่าที่เธอคิดมันสวยงามมากค่ะเมย์พูดด้วยความซาบซึ้ง สมศักดิ์หันมามองเธอและยิ้มใช่ครับความพยายามทุกอย่างมันคุ้มค่าจริงๆในขณะนั้นเมย์รู้สึกเหมือนหัวใจของเธอเริ่มเบาและอบอุ่นขึ้นเธอเริ่มเห็นสมศักดิ์ในแง่มุม ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเขาไม่เพียงแต่เป็นชายที่ทำงานหนักเขายังมีความอบอุ่นและความเข้าใจที่ไม่เหมือนใคร ในวันนั้นเองเมย์เริ่มรู้สึกถึงความผูกพันที่เกิดขึ้น กับสมศักดิ์มากขึ้นมันไม่ใช่แค่ความรับผิดชอบที่เธอต้องทำตามเงื่อนไขของพินัยกรรมแต่เธอกลับเริ่มรู้สึกว่าเธออยากใช้ชีวิตร่วมกับเขาอย่างแท้จริงแม้ว่าเธอยังไม่สามารถบอกตัวเองได้ว่าความรู้สึกนั้นคืออะไรแต่เธอก็รู้ว่าอะไรบางอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงไปในตัวเธอ ในท่ามกลางท้องทุ่งกว้างที่มีเสียงลมพัดผ่านเบาๆเมย์เริ่มเปิดใจรับรู้สิ่งใหม่ๆ ที่เธอไม่เคยคิดว่าจะมีค่าและการอยู่กับสมศักดิ์ทำให้เธอเริ่มเข้าใจคำว่าความสุขที่แท้จริง ความสัมพันธ์ระหว่างเมย์กับสมศักดิ์ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อนทุกวันเธอเริ่มรู้สึกถึงการผูกพันที่ลึกซึ้งกับชีวิตในท้องทุ่งมากขึ้นและกับสมศักดิ์ที่คอยอยู่เคียงข้างเมย์ไม่เพียงแค่เริ่มทำงานในไร่นาและเก็บเกี่ยวผลผลิตแต่เธอยังได้เรียนรู้การแบ่งปันความสุขและความทุกข์จากการใช้ชีวิตร่วมกัน วันหนึ่งเมย์และสมศักดิ์กำลังนั่งพักใต้ร่มไม้ หลังจากการทำงานหนัก ในทุ่งนาทั้งคู่ไม่พูดอะไรกันมากนักแต่การนั่งเงียบๆข้างๆกันทำให้เมย์รู้สึกถึงความใกล้ชิดที่แปลกใหม่ คุณสมศักดิ์เมย์เอ่ยขึ้นเบาๆขณะที่สายตาของเธอมองไปที่ท้องฟ้าที่กำลังจะมืดลง ทำไมคุณถึงไม่เคยขอให้ฉันไปที่กรุงเทพหรือเปล่า ทำไมคุณไม่อยากให้ฉันรู้จักชีวิตในโลกที่ฉันเคยอยู่ สมศักดิ์หันมามองเธอและยิ้มบางๆก่อนจะตอบเสียงเบา ผมรู้ว่า คุณคงไม่เข้าใจในสิ่งที่เราเป็นที่นี่ตั้งแต่แรก แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าโลกของคุณจะไม่สำคัญมันแค่ไม่ใช่ทางเดียวที่เราจะไป เมย์นั่งนิ่งคิดในคำพูดนั้นเธอเริ่มรู้สึกว่าการอยู่ที่นี่กับสมศักดิ์ทำให้เธอเห็นโลกในมุมที่แตกต่างไปจากที่เคยเห็นการใช้ชีวิต ในความเรียบง่าย การให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวคือสิ่งที่เธอไม่เคยเข้าใจจนกระทั่งได้ลองสัมผัสด้วยตัวเองในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี้เธอเริ่มเห็นเอาความเปลี่ยนแปลงในตัวเองแม้ว่าเธอยังไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ทั้งหมดแต่เธอรู้ว่าความรู้สึกของเธอเริ่มคลี่คลายจากความเครียดและความไม่เต็มใจในตอนแรกมาเป็นความเข้าใจและการยอมรับในชีวิตที่แตกต่างจากสิ่งที่เธอเคยรู้จัก คืนหนึ่งเมย์นั่งอยู่ในห้องนอนของบ้านสมศักดิ์หลังจากการทำงานทั้งวันเธอมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นแสงจันทร์ที่ส่องผ่านต้นไม้และลมที่พัดมาอย่างเบาๆกลิ่นของดินและข้าวสาลีที่กำลังเติบโตทำให้เธอรู้สึกถึงความสงบในใจสมศักดิ์เดินเข้ามาในห้องและยิ้มให้เมย์วันนี้เหนื่อยไหมครับ เมย์มองเขาอย่างเงียบๆแล้วตอบค่ะแต่รู้สึกดีนะคะทุกวันนี้เริ่มรู้สึกเหมือนกับว่า ฉันได้พบสิ่งที่แท้จริงในชีวิตสมศักดิ์ยิ้มและนั่งลงข้างๆเมย์ชีวิตมันไม่ใช่แค่สิ่งที่เรามีในมือแล้วครับ แต่มันคือสิ่งที่เราทำด้วยใจและการรู้สึกถึงความหมายในสิ่งที่เราทำเมย์รู้สึกถึงความอบอุ่นจากคำพูดของเขาและรู้ว่าความสัมพันธ์ของเธอกับสมศักดิ์เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เธอไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าเธอยังไม่สามารถพูดออกไปว่าเธอรู้สึกอะไรกับเขาจริงๆแต่เธอก็เริ่มเข้าใจถึงการที่เขาเป็นคนดีและมีความเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อในวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ทุกครั้งที่เธอมองไปที่สมศักดิ์เธอกลับรู้สึกถึงความอุ่นใจที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเหมือนกับว่าเขาคือเสาหลักในชีวิตที่ทำให้เธอค้นพบว่าความสุขไม่ใช่สิ่งที่อยู่ไกลตัวแต่เป็นสิ่งที่อยู่ในทุกๆสิ่งรอบตัวและในตัวเราเอง หนึ่งวันเมย์ตัดสินใจเดินไปหาเขาที่ทุ่งนาอีกครั้งในขณะที่สมศักดิ์กำลังเก็บเกี่ยวข้าวโพดเขาหันมามองเมย์และยิ้มให้กลับมาอีกแล้วเหรอครับ เขาถามด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่น เมย์ยิ้มกลับและตอบค่ะฉันคิดว่าฉันเริ่มเข้าใจแล้วนะคะว่าการที่ฉันได้อยู่ที่นี่ มันคือการได้สัมผัสความสุขในแบบที่ไม่เคยรู้มาก่อน สมศักดิ์มองเธอด้วยสายตาที่อบอุ่นและเข้าใจก่อนจะพูดว่า มันไม่ใช่แค่การทำงานมันคือการรู้จักตัวเองและการเข้าใจโลกที่เรามีในขณะนั้นเมย์รู้สึกเหมือนกับว่าโลกใบนี้ไม่ได้มีแค่ความหรูหราและสิ่งของที่เรามี แต่ความสุขที่แท้จริงคือการได้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมายและเป็นตัวของตัวเอง และในที่สุดเมย์ก็เริ่มเปิดใจให้กับความรักและความเข้าใจที่เธอไม่เคยคาดคิดว่าเธอจะพบในทุ่งนาแห่งนี้ หลายเดือนผ่านไปเมย์เริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเองที่ยากจะอธิบายเธอไม่ใช่แค่คนที่มาที่นี่เพื่อทำตามเงื่อนไข ในพินัยกรรมอีกต่อไป แต่เธอเริ่มมีความรักในวิถีชีวิตที่เรียบง่ายและเต็มไปด้วยความหมายที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนสมศักดิ์ยังคงเป็นผู้ชายที่เงียบขรึมและทำงานหนักแต่ในสายตาของเมย์เขากลับเป็นคนที่มีความอบอุ่นและความเข้าใจที่ลึกซึ้งเขาช่วยให้เธอค้นพบความสุขที่แท้จริงของการใช้ชีวิตเขามักจะสอนเธอถึงการทำงานหนักความอดทนและการให้ค่ากับทุกๆสิ่งที่มีในชีวิตเมย์เริ่มรู้สึกว่าเธอไม่สามารถขาดสมศักดิ์ได้อีกต่อไปเขากลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเธออย่างไม่รู้ตัว วันหนึ่งหลังจากการทำงานหนักในทุ่งนาเมย์เดินไปหาสมศักดิ์ที่กำลังนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ที่ปลูกใกล้ๆบ้านเขาหันมามองเธอและยิ้มให้เหนื่อยไหมครับ เขาถามด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่น เมย์ยิ้มเล็กน้อยก่อนจะนั่งลงข้างๆเขาค่ะแต่รู้สึกดีมากเลยค่ะคุณสมศักดิ์ สมศักดิ์มองเธอด้วยสายตาที่มีความเข้าใจเขารู้ว่าเมย์เริ่มปรับตัวและเริ่มมองเห็นความงามในสิ่งที่เคยดูเป็นเรื่องยากลำบากคุณเปลี่ยนไปมากนะครับเขาพูดเสียงเบาผมดีใจที่ได้เห็นคุณเติบโตในที่นี่ เมย์มองเขาด้วยความซาบซึ้งขอบคุณค่ะฉันรู้สึกว่าชีวิตที่นี่มันทำให้ฉันเข้าใจอะไรหลายๆอย่างบางทีสิ่งที่เราคิดว่ามันยากและไม่สามารถทำได้กลับกลายเป็นสิ่งที่มีค่าและทำให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้น สมศักดิ์ยิ้มและพยักหน้าเขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดออกมาอีกครั้งชีวิตมันก็เหมือนกับการทำไร่ทำนาคุณต้องใส่ใจดูแลมัน และมันก็ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากในที่สุด เมย์หันมามองเขาและเห็นความจริงใจในแววตาของสมศักดิ์ที่ผ่านมาเธอไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับเขามาก่อนความรู้สึกของเธอเริ่มเปลี่ยนไปจากการมองเขาเป็นเพียงสามีที่เธอไม่เต็มใจรับมาเป็นคนที่เธอเห็นคุณค่าทุกๆอย่างที่เขาทำเวลาผ่านไปเมย์รู้สึกว่าความรักเริ่มเติบโตในใจเธออย่างช้าๆแต่แน่นอนมันไม่ใช่แค่การรักจากภายนอกแต่เป็นความรักที่เติบโตจากความเข้าใจและความร่วมมือในการใช้ชีวิตร่วมกัน คืนหนึ่งขณะที่ท้องฟ้าผ่านไปถึงเวลานอนเมย์นั่งอยู่ในห้องนอนเธอคิดถึงชีวิตในกรุงเทพและชีวิตที่เธอเคยมีก่อนจะมองไปที่สมศักดิ์ที่นั่งอยู่ข้างๆบนเก้าอี้ไม้คุณสมศักดิ์เมย์เริ่มพูดเสียงเบาฉันคิดว่าฉันคิดถึงกรุงเทพบ้างนะคะแต่ว่าตอนนี้ฉันเริ่มเข้าใจแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความหมายในตัวเอง สมศักดิ์หันมามองเธอเขายิ้มให้และพูดเบาๆไม่ต้องคิดมากหรอกครับคุณแค่ทำสิ่งที่คุณรู้สึกดี และเราจะผ่านมันไปด้วยกัน เมย์ได้ยินคำพูดนั้นแล้วรู้สึกอบอุ่นในใจเหมือนกับว่าเธอเริ่มมองเห็นความหมายของชีวิตที่แท้จริง เมื่อเธอเริ่มให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่รอบตัว และเห็นคุณค่าในสิ่งที่ดูเหมือนจะไม่สำคัญ เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อแสงแดดส่องเข้ามาผ่านหน้าต่างเมย์ตื่นขึ้นและออกมาดูสมศักดิ์ที่กำลังทำงานในทุ่งนาเธอรู้สึกเหมือนกับว่าเธอกำลังค้นพบบางสิ่งใหม่ ในตัวเธอและในโลกใบนี้ คุณสมศักดิ์เมย์พูดในขณะที่เดินไปหาสมศักดิ์ฉันอยากขอบคุณคุณจริงๆที่ช่วยให้ฉันได้เห็นโลกในมุมใหม่ฉันเริ่มเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขไม่ใช่สิ่งที่เรามีในมือแต่คือสิ่งที่เราทำไปด้วยความรักและความเอาใจใส่สมศักดิ์หันมามองเธอและยิ้มคุณเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ ความรักมันไม่ใช่เรื่องที่เราคาดหวังให้มันเกิดขึ้นจากการพยายามบังคับมัน แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองเมื่อเราเริ่มเปิดใจ เมย์ยิ้มกลับไปเธอรู้สึกถึงความรักที่เริ่มเติบโตขึ้นในใจแม้ว่ามันอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบแต่เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถขาดสมศักดิ์ได้อีกต่อไปและในวันนั้นเมย์ก็ได้พบกับความรักที่แท้จริงความรักที่ไม่ใช่แค่การหลงรักจากภายนอกแต่เป็นความรักที่เกิดจากการเข้าใจชีวิตและการใช้ชีวิตร่วมกัน เวลาผ่านไปหลายเดือนเมย์และสมศักดิ์ใช้ชีวิตร่วมกันในทุ่งนาอย่างเรียบง่ายแต่การที่เธอเริ่มเข้าใจชีวิต ในชนบทนั้นก็ทำให้เธอได้เห็นความสำคัญของความรักที่แท้จริงความสัมพันธ์ของพวกเขาค่อยๆเติบโตขึ้นจากการเป็นคู่สมรสที่เกิดจากเงื่อนไขในพินัยกรรมกลายเป็นความรักที่เธอเองก็ไม่เคยคาดคิดว่าจะเกิดขึ้น วันหนึ่งเมย์นั่งอยู่ที่โต๊ะในบ้านหลังเก่าดูท้องทุ่งที่เปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลเธอคิดถึงกรุงเทพ และชีวิตในเมืองที่ห่างไกลแปล้วถึงแม้เธอจะคิดถึงบ้านเก่าแต่การใช้ชีวิต ในทุ่งนาทำให้เธอรู้สึกถึงความสงบ และความสุขที่เธอไม่เคยพบมาก่อนสมศักดิ์เดินเข้ามาในบ้านและมองเห็นเธอนั่งอยู่ที่โต๊ะเขายิ้มเล็กน้อยแล้วถามคิดอะไรอยู่หรือครับเมย์เงยหน้าขึ้นมองสมศักดิ์รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเองฉันคิดถึงบางอย่างค่ะชีวิตในกรุงเทพที่เรามีมันแตกต่างจากที่นี่มาก แต่มันก็ทำให้ฉันคิดว่าฉันมีสิ่งที่สำคัญในชีวิตแล้วนะคะ สมศักดิ์นั่งลงข้างๆเมย์และมองเธออย่างเข้าใจ ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่เราเลือกจะทำให้ชีวิตดีขึ้น ก็คงถึงเวลาแล้วที่คุณจะตัดสินใจเมย์นิ่งไปพักหนึ่ง ความคิดเริ่มลอยไปถึงอนาคตอนาคตที่เธอไม่เคยคาดหวังว่าจะเป็นแบบนี้เลย ความรักที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้และการยอมรับชีวิตในที่นี่เธอไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกของตัวเองได้อีกแล้วคุณสมศักดิ์เมย์เริ่มพูดเสียงเบาฉันฉันคิดว่าฉันอยากจะอยู่ที่นี่กับคุณค่ะ คำพูดนี้ทำให้สมศักดิ์มองเธอด้วยสายตาที่มีความหมายเขาค่อยๆยิ้มและพูดว่าผมดีใจครับที่คุณได้ตัดสินใจแบบนี้เมย์รู้สึกถึงการตัดสินใจที่หนักหน่วงในใจของตัวเอง มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเลือกที่จะอยู่ที่ทุ่งนา แต่เป็นการเลือกที่จะรับความรักและชีวิตที่สมบูรณ์แบบกับสมศักดิ์ ในที่สุดเธอก็รู้ว่าเธอไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมได้อีกต่อไป ทุกสิ่งที่เธอเรียนรู้ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ทำให้เธอเข้าใจถึงความหมายของความสุขที่แท้จริงซึ่งไม่สามารถหาซื้อได้จากเงินหรือสิ่งของแต่มันอยู่ในสิ่งที่เราทำจากใจและการให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีอยู่รอบตัววันถัดมาเมย์ได้ไปที่ห้องเก็บเอกสารเก่าๆของบ้านสมศักดิ์เพื่อค้นหาเอกสารที่เกี่ยวกับมรดกในพินัยกรรมที่เธอยังไม่ได้ดูทั้งหมดหลังจากที่พินัยกรรมถูกเปิดเผยให้เธอทราบในวันแรกที่เธอมาอยู่ที่นี่แล้ว เมย์รู้ว่ามันอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้สิทธิ์ในการรักษามรดกตามเงื่อนไขอีกต่อไป ในขณะที่เธอกำลังตรวจสอบเอกสารอยู่นั้นสมศักดิ์เดินเข้ามาในห้องและมองดูเมย์ที่ทำงานอยู่ กำลังหามรดกอยู่หรือครับเขาถามด้วยน้ำเสียงที่แสดงความสนใจ เมย์ยิ้มเล็กน้อยไม่ค่ะ ฉันคิดว่าฉันไม่ต้องการมันแล้ว เธอพูดออกมาด้วยความมั่นใจสิ่งที่สำคัญที่สุดคือชีวิตที่เรามีตอนนี้ฉันรู้สึกว่าชีวิตที่มีอยู่ตอนนี้มันดีมากและคุ้มค่าแล้ว สมศักดิ์ยิ้มตอบอย่างอบอุ่น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมก็จะอยู่ข้างคุณเสมอครับ เมย์รู้สึกถึงความจริงใจในคำพูดของเขาความรู้สึกที่อ่อนโยนและอบอุ่นจากชายคนนี้คือสิ่งที่ทำให้เธอตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในที่สุด และในวันนั้นเองเมย์ได้ตัดสินใจที่จะไม่หันหลังกลับไปหาชีวิตในกรุงเทพที่เธอเคยรู้จักแต่เลือกที่จะใช้ชีวิตในทุ่งนาสานต่อความรักที่เธอค้นพบในสมศักดิ์และในตัวเธอเอง